ไหนแมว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 อ้ายแมว แมวสวยจังเลย อุ๊ยน่ารักจังเลย
แล้วยายกล้าไปทิ้งแมวเรา
อืม แล้วมาเจอแมวน่ารักว่ามันเป็นโอ้ยแมวหางกวักหมดเลย หางกวักหมดเลย
ใช่มันทำ
นะหางกวักหมดเลย สวยป่ะสวยป่ะ <laughs> น่ารักน่ารัก ว้ายเอ้ยน้อง
เอาไว้อุ้มวัว
ฮะ
เอาไว้
เอ้ยเดี๋ยวมันกัดเอานะลูก เอ้ยน่ารักน่ารัก น่ารักมากเลย ฮะอย่าวางน้องดีๆดิอย่าวางน้องแรงเดี๋ยวน้องมันกัดเอา สวยมากเลยแมวแมว
โอ้ยวัว
แมวน่ารักจังเลยอ่ะ
ไปอุ้มวัวแล้ว
น่ารักน่ารัก
แล้ว ไอ้นอนหน้าน้ำ
น่ารักน่ารัก น่ารัก
เอาไปใครวัวบ้าไม่ไม่ไม่แมวคนอื่น
น่ารักจังเลย
แมวแมวเล่นได้เหรอ
เชื่อง
ก็เล่นแล้วมันก็จะตามเราตลอด
เชื่อง
แม่
มันน่ารัก เนี่ยหางกวักทั้งคู่เลย โน่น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 
อุ้มมัน
เอาไม่กัดมันเชื่องแมวเขาเลี้ยง
ว่าไปหาม้าแมวงา
แมวเขาเลี้ยง
แมวงา ยังไง
แมวเขาเลี้ยงน่ารักลายตัวนี้สวยจังเลย
ตัวนี้สวยมาก แมวสวย
อย่าไปอุ้มขนมันติด แล้วก็ไปอยู่ในรถ
ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้สวย นี่ก็แมวเขาตัดหางมันตั้งแต่เกิดเลย อืม น่ารัก
ไปเดินดูไปโน่นไปไปดูไอ้ควายไปถ่ายควายไป
ไปถ่ายควาย
ไม่เอาเข้าไปไม่เอาไม่เอาไม่อุ้มของเขาไปเฟรม
แมวเขาแมวเขา
เฟรมไม่เอาเฟรม
โอ้ยแมว ยายแมวตาม
<laughs> น้องเล่นด้วยไงน้องจะเล่นด้วย
เอ๊ะแมวตาม แมวตาม
ฮะ เอ้ยสวยสวยจังเลยจะพาลูกพาหลานไปวัดไปไหว้พระพอดีแวะปั๊มกัน เอ้ยสวยจังเลยไหนวะไหนเฟิร์นอะ ไหนเฟิร์นอะโอ้ยสวยจังเลย
ไป
<laughs> มีควายเอาไปนั่งบนควายแล้วโฟกขี่ควาย โฟกขี่ควายแล้ว อ่ะตัวนี้ก็มีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยายลงยายใส่คลิปอยู่ สวยสวยเปล่า บอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย <laughs> เฟมเฟม
เล่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บ เอาแมวขึ้นไปเล่นด้วยเอ้ยเนาะ เอาแมวขึ้นไปเล่นด้วยโอ้ยมีควายควายยิ้มให้เนี่ย <laughs> กี่ครั้งก็ยังเป็นควายไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
ขึ้นด้วยขึ้นไม่ได้ ไม่รองเท้าหล่น
น้องแมวเอาน้องแมว
คอนโดแมวคอนโด แมวเขาแมวเขาแมวว่า
คอนโดแมว อ่ะอ่ะมา
แมวประมูล แมวรักเฉาก๊วย
เอาลงคลิปก่อน
แมว รัก
เอาลงอย่างไง
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
นุ้ยลงคลิปให้แม่หน่อย
บ้านแมว
อานุ้ยจะถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
อย่าไปจับมันบ่อย
ก็แม่ลงคลิปให้แม่ก่อนลงคลิปให้แม่ดิ กดแล้วมันไม่ลงเนี่ย แล้วเป็นไร ไม่กดตัวไหน
เพราะว่าปล่อยมันปล่อยมันตัวนี้ปล่อยมัน
เออกดแล้วมันไม่ยอมลง
ช่วยกูด้วย ปล่อยมันพอ พอเลิกเล่น
แม่ไปกดผิดไงตอนถ่าย